สวัสดีจ้า สาวภูปอสวัสดีทุกท่านจ้า วันนี้เด้อจ้าก็เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือว่าเป็นวันอังคารนั่นเองจ้า วันนี้เด้อจ้า สาวภูปอก็มีแนวทางเลขให้โชคมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยจ้า ซึ่งวันนี้สาวภูปอก็ได้แนวทางให้โชค หรือแนวทางเลขให้โชค มาจากท่านผู้ใหญ่ใจดีที่ท่านมีความเมตตาส่งมาให้สาวภูปอได้ทำคลิปให้ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมกันในวันนี้จ้า วันนี้เด้อจ้าก็เป็นแนวทางของเซียนนิรนามจ้า หรือว่าท่านอาจารย์เซียนนิรนามจ้า ที่ท่านเมตตาสาวภูปอให้มาได้ทำคลิปให้ทุกท่านได้เบิ่งกันจ้า วันนี้เด้อจ้าท่านให้ตัวไหนบ้างมาชมกันเลยจ้า วิ่งบนวิ่งล่าง
สำหรับงวดนี้เด้อจ้า
สำหรับ
ท่านก็ให้มาแล้ว นั่นก็คือ วิ่งบนวิ่งล่างนั่นก็คือ ศูนย์กับหนึ่ง ต่อมาเด้อจ้า เลขจับคู่นั่นก็คือ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก นี่ก็เป็นแนวทางของท่านอาจารย์เซียนนิรนามในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมที่จะถึงนี้เลยจ้า สำหรับคลิปนี้เด้อจ้าก็เป็นแนวทางการวิเคราะห์เลขเพื่อความชอบส่วนบุคคลเท่านั้นจ้า บ่สนับสนุนการพนัน แต่หากท่านใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องสาวภูปอแหน่เด้อจ้า สาวภูปอสวัสดีจ้า